ตอนนี้เวลาตี 2นะครับ กำลังจะไป แอบดูตั้มวังดู่หน่อย ถ้าเห็นเมื่อคืน ชัยขวัญบอกอาการ หนักกลางคืนเนี่ยตั้มจะมีไข้กลางคืนนะครับ ต้องให้ยา เข้ามาในสวน พระจันทร์ กำลังสวยเลยครับ ผมทำงานดึกครับทำงานประมาณตี 2เพราะลำโพงเพิ่งเสร็จ มืดหน่อย ผมนอนประมาณตี 3ทุกวัน เกือบทุกวันครับช่วงลำโพงพังก็ ที่นั่นเดี๋ยวไปฟัง ได้ยินเสียงไอ
ยัง
ไงบ้างตั้ม
อ๋อ
ไม่หลับเหรอ
ยังไม่หลับพี่ หาอยู่
ตี 2แล้วนะ มาพี่เดินลงมาดูเฉย
มันเลือดอยู่
เลือดอ่ะ
ครับ เลือดตรงบาง
กินยาได้ใช่ไหมเมื่อเย็นอ่ะ
เลือดนะพี่
ออกมาจากไหนวะ
ออกมาจากปอดครับ
ออกอีกข้างหนึ่งเหรอ
ปอดมันที่มันพัง
สู้ๆนอนไปพักผ่อน
นอนคิด ครับ
นะครับ
ไม่ต้องคิดมากเลยพี่
เห็น ไม่คิดมากหรอก
ครับ
พระท่านว่าแล้ว ทำใจให้ดี
นอนคิดถึงหลวงพ่ออยู่
วันหลัง ฮะ เมื่อวานไอหนักใช่ไหม วันนี้ลดลงเลยใช่ไหม ยาฆ่าเชื้อด้วยแหละ ยาฆ่าเชื้อแล้วก็ยานั่นแหละ พี่เพิ่งทำเพลง
ยุงด้วย
ชี้แจงนะครับคือหลายคนเม้นมาเรื่องบุหรี่ตั้มไม่ได้สูบบุหรี่ตั้งแต่ วันที่มาวันแรกนะครับวันนั้นที่ทำคลิปเนี่ยคือตั้มเพิ่งเดินเข้ามานะครับ เพิ่งเดินเข้ามานั่งแล้วผมก็ถ่ายคลิปเลยทีนี้ตั้มก็สูบบุหรี่ แต่หลังจากวันนั้นนะครับตั้มไม่ได้สูบบุหรี่แล้วนะผมให้คน ดูแลใกล้ชิดอยู่แต่คำว่าใกล้ชิดเนี่ยไม่ได้ใกล้ชิดแบบติดตัวนะครับ
ไม่อยู่แล้ว
ขอ
ไม่กินไม่กินแล้ว
อะ
ไม่ดูดแล้ว
ไม่ดูดแล้วจริงๆผมเป็นพยานได้นะครับไม่ให้ดูด รักษาคือรักษาจริงๆนะครับ ส่วนสมุนไพรนี้ก็เนี่ยผมว่า เชื่อว่า ต้องช่วยได้ที่นอนเอามารองพื้นให้แล้ว เพราะว่า กลัว ไอ้น้ำนะครับขึ้นมาเดี๋ยวจะทำ ที่พักให้ใหม่อยู่นะครับพอดีว่าผมเพิ่ง รับลูกน้องมาที่คาแคร์แล้วก็ อาจจะแบ่งเบาภาระผมได้ก็จะมีเวลามาทำ ที่พักให้ใหม่ให้ดีกว่านี้นะครับให้ ได้มาแล้วมาพรุ่งนี้ เดี๋ยวก็จะไปทำ บ้านให้ใหม่ให้อยู่แบบดีกว่านี้หน่อยบันได ถ้าผมไม่อยู่ไม่ว่างเนี่ยก็ไม่ค่อยมีเวลาไม่ค่อยมีใครทำเพราะว่ามันไม่มีใครสั่งการนะ ต้องทำเองแล้วก็พาเขาทำ เดี๋ยวน้องมันมาอยู่พรุ่งนี้แหละจะได้มีเวลา
เหนื่อยร้อน
พี่ก็อยากมานอนข้างในดีว่าอากาศดีว่ะ
ครับ
เย็นเลยเนี่ย เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่เปลี่ยนสีน้ำให้เป็นสีฟ้า
ครับ
สวยเลยแหละอันนี้มันเป็นสีนี่อยู่ปลาเปิดไม่ตาย เปลี่ยนน้ำให้สร้างบรรยากาศให้มันสวยๆ เป็นสีฟ้าเหมือนน้ำทะเลเดี๋ยวจัดการให้พรุ่งนี้ เอาพักผ่อนถ้า พอไหวก็นั่งสมาธิ
ครับนั่งแล้วพี่
เหมือนที่พระท่านว่านะนั่งสมาธิสูดให้คือทำจิตใจให้ว่าง ให้โล่งเลยคือแบบไม่คิดอะไรถ้ามันเริ่มพะวงไปที่อื่นให้ดึงกลับมาให้เดิมให้ได้
ครับ
พี่ทำบ่อยอยู่เวลาสวดมนต์พี่ก็ทำอย่างนี้แหละ แล้วก็จะมีสมาธิก่อนทำเพลงอะไรพี่ก็จะทำเหมือนที่พระท่านบอกนั่นแหละ เห็นไหมพระท่านเบิกบาน
นี่ก็
เห็นหน้าท่านไหม
ครับ
หน้าท่านเบิกบานอิ่มไปด้วยบุญ เพราะท่านช่วยคน เอาเวลาที่เหลือนี่แหละมาช่วยคนหนู ช่วยยังไงอ่ะช่วยตัวเองก่อนอันดับแรก
ครับ
พี่บอกอะไรที่พี่ขี้เกียจพูดแล้วแต่คนโลกสวยแต่พี่ถ่ายให้เพราะว่ามีคนต้องการอัปเดตอยากรู้ เราก็ฟังคนที่เขาคิดดีหวังดีแหละนะ
ครับ
ไม่ตอบโต้ใครไอ้ที่ตอบโต้ไปเนี่ยผมไม่ได้ ด่าอะไรใครนะครับ <laughs> โอ้ยพลาดไม่ได้เลยอ่ะ
ผมไม่ได้
คนดีเขาก็หวังดีกับเราเขาก็พูดดีกับเราเราก็พูดดีกับเขาคนดีๆผมไม่ด่าหรอกครับ ก็ไม่ว่าคน ไม่ได้ด่าไม่ได้อะไรไม่จะพูดยังไงดีวะ <laughs> ผมว่าคนธรรมดาคนหนึ่งนะครับ นี่ก็คนธรรมดาใครบ้างไม่มีอารมณ์ ก็แค่อยากให้ทุกคนคิดดี คิดดีๆ เฮ้ยเจริญพร เอาเป็นว่า เอาทำตามพระท่านสอนนะพระบอกว่าไม่ต้องไปตอบโต้หรอกโยมทำดีแล้ว นะก็เชื่อมั่นว่าหลายๆคน
นี่เลือด
ก็ชื่นชมในสิ่งที่ผมทำแล้วก็คิดว่าสิ่งที่ดีนะ
นะครับเลือดผม
อันนี้เห็นกับตาเลยนะครับไม่อยากให้เข้าใกล้เดี๋ยวหลายคนอาจจะ นั่นนะครับผมเห็นแล้วนะครับเลือดมีเลือด แดงๆอยู่ในขวดนะครับวันนี้ไอเบาลงใช่ไหมวัน
ครับผม บอล
นี่ครับ เฝ้า <laughs> ใช่ขวัญ เมื่อวานผมให้โชคไปนะให้บอกว่าเอ้าผมหยิบลอตเตอรี่ให้ใบหนึ่งเป็นค่าดูแลตั้มถูกไหม
ครับผม
<laughs> ถูก <laughs> ก็เฮงๆไป
ลูกพี่ให้ลอตเตอรี่ใบหนึ่ง
ถูก
ยิงไปสองตัวท้ายครับ
ดีนั่นแหละใช่ไปเดี๋ยวพี่ก็มี อุ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวพี่เอาเตือนพี่เลยนะพี่จะเปลี่ยนน้ำให้เป็นสีฟ้าตรงเนี้ยพี่ว่ามันจะสวยอยู่ ทำน้ำเป็นสีฟ้า เดินไปจะได้ สดชื่น ปลา ปลาได้ เคยพกตู้เย็นใช่ป่ะ ปลาพรุ่งนี้เช้าก็ทำปลาให้ตั้มกินก็ได้กินง่ายๆเดี๋ยวพี่มาดูนะพรุ่งนี้ยาต้องลดนะตั้มน้ำเนี่ย มันเหลืออยู่ถึงฉลาก ถึงปลายฉลากพอดี พรุ่งนี้ให้มันลดลงมากินไปน้อง ของดีๆทั้งนั้น ไปหลับฝันดี เจริญพร